ยุคสมัยที่ผู้คนมองหาสุขภาพในชีวิต การกินผักสลัดเริ่มแพร่หลายในหมู่ผู้รักสุขภาพ น้ำสลัดรสชาติอร่อยเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราไปแล้ว ซึ่งการที่จะผลิตน้ำสลัดให้ได้ตามความต้องการมากขึ้นเกือบเท่าตัว ยอดขายเพิ่มมากขึ้นกว่า 28 ล้านบาทต่อปี แต่ลงทุนให้น้อยที่สุด ไม่เพิ่มแรงงาน ไม่เพิ่มการล่วงเวลา ไม่ง่ายใช่ไหมครับ แต่พวกเขาสามารถทำได้ อยากชมกันแล้วสินะครับ ว่าทำได้อย่างไร
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Efficiency Tips สนับสนุนโดย LEAN Supply Chain by TMB หลักสูตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจทั้ง Supply Chain
InnoFresh ตอนสลัดขั้นตอนไม่จำเป็นทิ้งไปเพื่อธุรกิจสุขภาพดี ธุรกิจของ InnoFresh เป็นธุรกิจประเภทใด และมีการขยายของธุรกิจไปถึงไหนแล้วครับ
InnoFresh เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตมายองเนส น้ำสลัด แล้วก็ sandwich spread นะคะ รวมถึงซอสคาวหวานต่างๆ ลูกค้าหลักเราเนี่ยจะอยู่ที่กลุ่มของ food service แล้วก็กลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรม อีกอย่างหนึ่งเนี่ยลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยมีความต้องการสินค้าที่หลากหลาย ต้องการการตอบสนองอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างยากค่ะ
ความต้องการที่เพิ่มขึ้นของตลาดเราได้ปรับตัวให้สามารถผลิตได้ทันความต้องการอย่างไร
สายการผลิตของโคซอสคือกลุ่มมายองเนสเนี่ยมี 2 สายการผลิต สายการผลิตที่2เนี่ยเป็นสายการผลิตที่มีกำลังผลิตค่อนข้างต่ำ โดยที่ว่าเราเองเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงได้ต่ำขนาดนั้นนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเราเคยผลิตได้ 25 batch ถ้ามาคำนวณเวลาการทำงานจริงๆ มันควรจะได้อย่างน้อยสัก 35 เราเลยมาตั้ง target ที่ 35 batch ซึ่งการเพิ่มขึ้น 10 batch ต่อวันเนี่ยจะทำให้สามารถผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นได้ปีหนึ่งถึง 28 ล้าน
หลังจากได้เข้าอบรมกับ LEAN Supply Chain by TMB พบสาเหตุของปัญหาหรือไม่ครับ
สาเหตุของปัญหาก็คือเรามองว่ากระบวนการผลิตเนี่ยเราสูญเสียเวลาในการทำงานอะไรไปบ้าง ซึ่งจุดสำคัญที่เรามองข้ามไปคือมันเป็นเรื่องของการล้างเปลี่ยน product ซึ่งในการล้างเปลี่ยน product เนี่ยเราจะเสียเวลาไป 112 นาทีถึง 120 นาที ถ้าพูดสั้นๆก็คือ 2 ชั่วโมงต่อครั้ง ตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่เราสูญเสียการผลิตออกไป
หลังจากได้เข้าอบรมคอร์ส LEAN Supply Chain by TMB เราได้ใช้วิธีการอย่างไรบ้าง ปัญหาจึงจบลงอย่างดี
สิ่งที่เราปรับแก้ไปเนี่ยจากเดิมที่เคยเราแยกขั้นตอนในการล้างแล้วก็มารวมขั้นตอนกัน ขั้นตอนไหนที่สามารถทำก่อนได้ ขั้นตอนไหนสามารถ combine รวมกันได้ เราก็รวมกัน ซึ่งทำให้ลดเวลาการล้างไปได้ครึ่งหนึ่งครับอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นในขั้นตอนล้างเนี่ยจะเป็นปืนแรงดันสูง หรือว่าเรียกว่า High Pressure Cleaning ก็คือช่วยในการล้างทำความสะอาด ซึ่งปืนตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำก็ได้โฟมก็ได้ ลดการขัดถูของพนักงานทำให้ประหยัดเวลาในการล้างมากยิ่งขึ้นครับผลลัพธ์ที่ได้คือพนักงานทำงานสบายขึ้นคราบสกปรกเนี่ยออกได้ง่ายมากขึ้น จากเดิมที่เคยต้องขัดต้องล้างนานเนี่ยเราประหยัดเวลาได้มากขึ้นด้วย ส่วนในการผลิตเนี่ยเราเพิ่มปริมาณการผลิตโดยเพิ่มตัวปั๊มขึ้นมา1ตัว เพราะปกติเนี่ยเราจะมีปั๊มในการผลิตเพียงแค่ตัวเดียว ซึ่งเวลามีปั๊มตัวเดียวเนี่ยแต่ในการผลิตเนี่ยเราเกิดการรอคอยขึ้นครั้งละ3นาที4นาที ซึ่งทุกคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดเทียบกับเวลาทั้งวันแล้วเนี่ยมันมหาศาล เราเพิ่มปั๊มมา1ตัวเนี่ยทำให้เรามีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น ช่วงแรกเราจัดการพักเบรกที่ไม่สัมพันธ์กับการทำงานของพนักงาน เหมือนกับว่า ทำงานอยู่กลางคันแล้วเราก็ไปพักเบรกซึ่งเราได้กลับเปลี่ยนเวลาพักเบรกใหม่ให้ทุกคนทำงานได้ต่อเนื่องมากขึ้นจบสิ้นกระบวนการผลิตพอดีถึงค่อยพักเบรกตอนนี้เราเพิ่มได้จาก 25 batch เป็น 35 batch ครับเพิ่มได้ 10 batch ต่อวันปีหนึ่งเราได้ผลกำไรเพิ่มขึ้น 28 ล้านบาทครับเราลงทุนไปจากงบประมาณที่เราตั้งไว้ 1 ล้านบาทเราใช้เงินลงทุนไปเพียง 550,000 บาทถือว่าเราใช้เงินลงทุนไปน้อยกว่าเป้าที่เราตั้งไว้
อยากฝากอะไรถึงผู้ที่สนใจเข้าร่วมอบรมบ้าง
โครงการนี้ถ้าถามผมก็คือมันเป็นการเปิดโลกทัศน์ปกติทุกคนจะเคยเรียนการอบรมมาหมดแล้วแต่พอเรามาทำงานจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนโครงการนี้โครงการนี้จะมีการติดตามผลการทำงานอย่างต่อเนื่องเขาจะเจาะลึกจนสิ่งที่คิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยมันไม่ครบ
อาจารย์ใช่ไหมก็คือสอนเราว่าตกปลามากกว่าที่จับปลาใช่ไหมก็คือให้มากินคือหลังจากนั้นใช่ไหมก็คือเราก็สามารถทำโปรเจกต์ด้วยเราเอง
โครงการนี้สำหรับ TMB เนี่ยถือว่าให้ประโยชน์กับเรามาก
แล้วชอบคอร์สนี้ตรงไหนครับ
ชอบคอร์สนี้มากที่สุดตรงที่ว่าคอร์สนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เน้น connection เพียงอย่างเดียวนะคะแต่ถูกออกแบบมาให้สามารถนำความรู้ไปใช้นะคะแล้วก็เป็นประโยชน์กับบริษัทของเราอย่างเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงค่ะ
และนี่คือบทพิสูจน์แห่งการเรียนรู้ที่ความรู้ด้านการพัฒนาประสิทธิภาพโดยใช้หลักการ Lean Six Sigma สามารถทำให้คุณมองเห็นถึงปัญหา วิเคราะห์ถึงต้นเหตุ และให้คำตอบของทุกปัญหา เพื่อให้ธุรกิจคุณได้ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง